สวัสดีครับคนดูคนวันนี้ผมก็จะมาสอนลง mod หมัด ฟรีไฟ นะครับ นี่ครับ ส่วนมาก mod หมัดผมที่ผมแจกครับ ผมก็จะ มันก็จะใช้ตัวนี้นะครับนี่ครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนี่นะครับ ทำแบบนี้ทุกครั้งก่อนเข้าเกมนะครับ ก็อีกก่อนลง mod นะครับ นี่นะครับ แล้วก็สวมใส่นี่นะครับ กดออกแล้วครับ นี่ครับ ปัดเกมทิ้งเลยนะครับ แล้วเราก็กดนี่นะครับ กดจัดการนี่นะครับเอาสีเหลืองๆนี่นะครับ แล้วกด import จาก Windows นะครับ แล้วก็ Desktop ผมโหลดมาแล้วครับ mod หมัด สำหรับใครที่อยากได้ mod หมัดนะครับ ก็เอาที่ ใต้คอมเมนต์ผมได้ครับเนี่ยครับ นี่ ก็ไปลงกันเลยครับ นี่ครับ ผมก็ลงตัวนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็กด APK นี่นะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวนี้มาครับ นี่ครับ นี่ครับ วิธีลง mod นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่เข้าลิสต์มาใหม่แล้วไม่เห็นห้องพวกนี้นะครับ ก็กดรับยศก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ Free for you นะครับ แล้วก็ไปลง mod เลยนะครับ เราติดตั้งแอปเสร็จแล้วก็กดเข้าไปนะครับ DCIM นะครับ DCIM นะครับ ไม่ใช่ Downloader นี่ครับ แล้วก็กดนี่ กดคลิกทีนึงครับ ไม่ต้องกดคลิกค้างนะครับ แล้วกดที่โล่งๆตรงนี้ครับ ทีนึงครับ กดคลิกเข้าไป กดอีก กด Copy ตัวนี้นะครับ คัดลอก Android Data วางเลยนะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับ วิธีการลง mod หมัดนะครับ นี่นะครับ เราลงเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ คอมผมก็จะ แหลกๆหน่อยนะครับ ไม่แรง คอมไม่แรง นี่ครับ นี่ครับ ผมไม่มีหมัดนะครับ เรียวๆนะครับ นี่ครับ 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 ไม่มีอะไรนะครับ เนี่ย โอเคครับ คลิปก็จบแล้วนะครับ ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว